คุณสมบัติของภาพถ่ายดิจิตอล ภาพถ่ายดิจิตอลประกอบไปด้วยคุณสมบัติสำคัญ 3 ประการ ได้แก่ขนาดของไฟล์ ซึ่งมีหน่วยวัดเป็นไบต์ ขนาดในทางมิติของภาพ หมายถึงความกว้างคูณความสูงของภาพ มีหน่วยวัดเป็นพิกเซล กรณีรูปภาพดิจิตอล และเป็นเซนติเมตรหรือนิ้ว กรณีรูปภาพสำหรับงานพิมพ์ สุดท้ายคือความละเอียด มีหน่วยวัดเป็นจุดต่อนิ้วสำหรับงานพิมพ์ และพิกเซลต่อนิ้วสำหรับภาพถ่ายดิจิตอล ส่วนนี้จะเรียกว่าความหนาแน่นก็ได้ หากมีความสับสนให้จำเอาไว้ว่าจำนวนพิกเซลส่งผลต่อขนาดของภาพ และความหนาแน่นของพิกเซลส่งผลต่อคุณภาพของภาพ การแปลงขนาดของภาพถ่ายสลับไปมาให้ถูกต้องก่อนนำไปใช้บนงานพิมพ์ หรือบนหน้าจอบนเว็บไซต์ต่างๆ จะช่วยให้ภาพของเราได้รับผลกระทบในแง่ของรายละเอียดและสีสันน้อยที่สุด และจะไม่ถูกบิดเบือนมากกว่าที่จะปล่อยให้ระบบจัดการด้วยตัวเอง สำหรับผู้ที่สมัครใช้งานบัญชี TikTok โดยลิงก์แนะนำจาก DozzDIY รับชมคลิปวิดีโอแนวตั้งที่ซ่อนไว้ทั้งหมดแบบตลอดชีพในราคาพิเศษ 490 บาท จากราคาปกติ 1,490 บาท รายละเอียดกรุณาติดต่อทางข้อความเพจ Facebook DozzDIY หมดเขตวันที่ 31 ธันวาคม 2564